สวัสดีครับ วันนี้หมายเดิมครับ ตกปลากุเลาเห็ดโคนทุกอย่างวันนี้ฝนตกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า จะมีปลา กัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ บรรยากาศฝนปล่อยๆไม่รู้ ปลาจะกัดหรือเปล่าหมายเดิมครับ หมายเดิม หมู่บ้านสหกรณ์ครับผม คอยติดตามผลงานต่อไปนะครับ กว่าจะได้แต้มแต่ละแต้มครับวันนี้บรรยากาศฝน ตก ปล่อยๆด้วย ตกตกหยุดหยุดลมลม ปลาไม่ค่อยกัดครับ เห็ดโคนแต้มแรกครับ เห็ดโคนแต้มแรก สวยกำลังสวย ฝนหยุดตกก็เงียบอีกแล้วมื้อนี้ มาหอดสองโมงครึ่ง ปลาได้บ่พอยี่สิบตัวเลย มื้อนี้ฝนตก เลยบ่ได้ปลาเลยปลาก็บ่ค่อยกัดปานใดหรอกมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใดฮอดมื้อแลง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีว่าได้จักโต ตอนนี้ยังบ่แน่ใจว่าสิได้ส่ำใด เงียบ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  เปลี่ยนจุดใหม่แล้วยังเงียบอยู่เลย จะทำไมเนี่ยกลับบ้านดีกว่า เงียบหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เงียบหลังจากฝนหยุดตกแล้วก็ยังคือเก่าอยู่เงียบเงียบเงียบ เออคือมาแล้วเนี่ย ต้องรีบกลับแล้วเดี๋ยวฝนห่ำอีก อาทิตย์หน้าคันฝนบ่ตกจั่งสิมาใหม่ ไซส์สวยๆครับไซส์สวยๆ กุเลาครับกุเลา